ไม่ใช่ว่าใครจะทำสำเร็จนะครับสำหรับโคกหนองนานะครับผมอ่ะสวัสดีครับผมพ้อกับผมนะครับช่องของเคนตะ Channel นะครับผม สำหรับการเฮ็ด นะครับผมการทำอะไรทุกๆอย่างนะครับผม บ่แม่นว่า ไผก็สิเฮ็ดสำเร็จได้นะครับ โคกหนองนาก็คือกันนะครับผม มันต้องมีปัจจัยต่างๆนะครับในการต้องมีต้นทุน ต้นทุนที่ว่าบ่แม่นเฉพาะเงินตรา นะครับผมในการที่สิเฮ็ดความสำเร็จได้ สิ่งสำคัญก็อยู่ที่ตัวของบุคคลคนนั้น ก่อนที่ความสำเร็จนี่มันจะตามมาเด้ โคกหนองนาก็คือกันครับผม โคกหนองนานี่กว่าสิ สำเร็จได้นี่ก็บ่แม่นว่าไผก็สิเฮ็ดได้ อันนี้คือปัญหาและปัจจัย ที่เป็นความจริง สิ่งแรกนะครับที่สิเฮ็ดโคกหนองนาได้ต้องมีหยังก่อนนะครับต้องมีต้นทุนเรื่องหยัง หนึ่งเรื่องของพื้นที่นะครับ พื้นที่ที่เป็นของตัวเองนะครับ บ่ต้องหลายคือ เว้านั่นแหละครับผม แล้วแต่สภาพพื้นที่แล้วแต่พื้นที่ของไผของมันว่าหลายว่าน้อย แต่ว่าควรเริ่มที่ ขนาดพื้นที่เท่าไหร่1 ไร่ 2 ไร่ หรือว่าต่ำกว่านั้นก็ได้1 งาน 2 งาน 3 งานนะครับ อันนี้คือพื้นที่ ตัวที่สองที่ควรมี ก็คือน้ำ แหล่งน้ำ แหล่งน้ำนี่มาจากไสก็ได้ที่ไปมีน้ำ มีน้ำในหน้าแล้งนี่ขาดบ่ได้นะครับ สำหรับการเฮ็ดโคกหนองนา อันนี้คือปัจจัยพื้นฐานในการทำโคกหนองนา น้ำนี่คือเป็นตัวแปรสำคัญอีกอันหนึ่ง พื้นที่นี่หมายถึงว่าพื้นที่ในการเฮ็ด โคกหนองนานี่มันเฮ็ดพูดถึงว่ามันเป็นการเกษตรการเพาะปลูก สภาพดินมันปรับปรุงได้ แต่ว่าต้องมีพื้นที่เป็นของเจ้าของก่อน มีน้ำ น้ำที่ซอยให้ ในการเพาะปลูก นะครับบ่ว่าปลูกพืชปลูกผักผลไม้ มีน้ำไว้เลี้ยงสัตว์ ควบคู่กันไป อันนี้คือปัจจัยพื้นฐานที่ต้องมีว่า บ่แม่นว่ามันไผก็ได้ที่สิ เฮ็ดให้มันสำเร็จ นี่ครับผม ความสำเร็จมันเลือกตัวบุคคลนะครับ มันบ่ได้บอกว่าไผเฮ็ดแล้วสิสำเร็จเลย บ่ว่าแต่อาชีพของโคกหนองนาบ่ว่าแต่อาชีพใดๆมันเลือกครับ มันเลือกว่าไผสิเฮ็ดสำเร็จไผสิบ่เฮ็ดสำเร็จ นี่ มันเลือกว่าคนคนนั้นขี้คร้านบ่ มันความสำเร็จมันบ่อยู่กับคนขี้คร้านครับผม มันบ่อยู่นำ คนขี้คร้านคนมักสบาย เพราะว่าหนึ่งเป็นหยังมันจะบ่อยู่นำ เพราะว่าเจ้าบ่ได้เกิดมาเป็นลูกคนรวย นั่นแหละครับผมคือเหตุผล แต่ลูกคนรวยก็ยังจนได้นะครับ ถ้าขี้คร้านบ่สานต่อจากที่เคยมีเคยเฮ็ดเคยทำมา นี่คือปัจจัย นี่คือเหตุผล นี่คือความจริง ปัจจัยพื้นฐาน ต้นทุนที่มี นอกจากว่าคำว่าเงินตรา แล้วอีกอันนึงนะครับ นอกจากปัจจัยพื้นฐานนี้แล้วก็ต้องมีเงิน เงินในที่นี้บ่แม่นว่าเงินหลวงเงินหลาย มีเท่าที่ตัวเองมีแล้วค่อยๆลงทุนไป นี่เงินครับผม แต่ว่ามันก็ต้องใช้ ปฏิเสธคำตอบนี้บ่ได้ เฮ็ดหยังมันก็ต้องใช้เงินสมัยนี้ แต่ย่างออกจากเรือนซื่อๆย่างออกจากบ้านซื่อๆก็ยังใช้เงินเนาะ ถ้าเฮ็ดโคกหนองนามันก็สิบ่ใช้เงินอยู่ นี่คือความจริง ความจริงที่สิชี้ให้เห็นว่านี่ละคือปัจจัย แต่ว่ามันบ่แม่นตัวแปรที่สิทำให้เฮาบ่สำเร็จได้ถ้ามี3อย่างนี้ มีแค่3อย่างนี้ก็บ่สำเร็จนะครับ มันบัดนี้มันไปขึ้นอยู่กับตัวบุคคล พอมี3อย่างนี้แล้ว พื้นที่น้ำต้นทุน หรือว่าเงินตรา บัดนี้มันไปขึ้นอยู่กับไผบัดนี้ไปขึ้นอยู่กับตัวบุคคลเด้บัดนี้ มันบ่แม่นว่ามี3อย่างนี้เจ้าสิสำเร็จเด้บ่แม่นครับผม นี่ล่ะคือตัวแปรอีกตัวหนึ่ง ตัวบุคคลคือหยัง อันนี้สำคัญ สำคัญเท่าๆกันกับพื้นที่แหล่งน้ำแหล่งเงินทุน ทุกอย่างมีความสำคัญ ตัวบุคคลก็คือว่าคนคนนั้นต้องมีความขยันอดทนซะก่อน นี่คือปัจจัยแรกๆ แล้วก็ต้องมีความรู้ ความรู้คือหยัง ความรู้ก็คือว่าเจ้าต้องการเฮ็ดสิ่งใดเจ้าก็ต้องหาความรู้ในสิ่งนั้นบ่แม่นแค่เฉพาะเฮ็ดโคกหนองนาเด้ครับผมเฮ็ดหยังก็ต้องใช้ความรู้ ดังนั้นความรู้เป็นสิ่งที่ขาดบ่ได้ในตัวบุคคลบ่มีเฮ็ดจั่งใดหาตัวครับ หาความรู้ หาจากสื่อต่างๆ มันบ่คือสมัยก่อนครับผม สมัยก่อนนี่ต้องร่ำต้องเรียน หาหนังสืออ่านก็ยังยาก สมัยนี้มันมีอินเทอร์เน็ตนะครับผม โลกโซเชียลมันหลาย นี่นะครับคือการหาความรู้ พัฒนาเจ้าของทางด้านความรู้ความสามารถ เขาจะว่ามันสำคัญ องค์ประกอบนี้เอามารวมกันแล้ว มันก็บ่สำเร็จเลยนะครับผม หากบ่ลงมือทำ บ่แม่นว่าเจ้ามีแค่พื้นที่ มีน้ำ มีเงิน มีความรู้ เจ้าบ่ลงมือทำมันก็บ่สำเร็จ ขนาดว่าลงมือทำแล้วมันยังเจอปัญหาเลยเนาะ เป็นหยัง ถ้าสมมุติว่าบ่ลงมือทำนี่มันสิมองเห็นเลยบ่สักความสำเร็จ มันเป็นไปบ่ได้ครับผม ขนาดคนที่เขาเฮ็ด เขาทำ เขายังเจอปัญหา ปัญหาที่ต้องแก้ บ่แม่นปัญหาที่ต้องบ่น ปัญหาเอาไว้แก้เด้อครับเด้อ บ่แม่นว่าเอาไว้บ่น เอาไว้จ่ม แก้บ่ได้เฮ็ดจั่งใด หาคนมาซอย หาโตซอย ผู้ใดที่เขาแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้แน่ คนใดที่เขามีความชำนาญเรื่องนี้ได้แน่ นี่คือการแก้ไข บ่แม่นแก้โต แก้โตว่าจั่งใด แก้โตว่าเจ้าของเฮ็ดบ่ได้ บ่ได้ถามว่าเฮ็ดบ่ได้เพราะหยัง อันนี้คือปัจจัยสำคัญอีกปัจจัยหนึ่งที่บอกว่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้แล้วสำเร็จ นี่ มันบ่แม่นใช้แค่กับโคกหนองนานะครับผม บ่ได้แค่เฮ็ดทฤษฎีใหม่หรือว่าสวนผสมผสาน มันใช้ได้กับทุกๆอาชีพ มันเป็นสิ่งที่คนที่เขาสำเร็จเขาใช้อยู่ ถามว่าสิรวยบ่ อันนี้ตอบบ่ได้นะครับผม แต่ว่ารู้ว่ามันสิสำเร็จ ถ้ามีแบบนี้ องค์ประกอบนี้เข้ามา ความรวยมันขึ้นอยู่กับตัวบุคคล บ่มีแนวทางที่ชัดเจน แล้วก็บ่มีไผบอกไผได้เรื่องของความรวย แต่ว่าสิ่งที่เขามีก็คือที่ผมเว้านี่ละ ที่มันประกอบอยู่ในโตของโตคนที่เขารวย คือความรู้ ความสามารถ ความชำนาญ ประสบการณ์ การแก้ปัญหา การลงมือทำเป็นสำคัญ สิ่งนี้สินำไปสู่ความสำเร็จ บ่แม่นว่าไผอยากสำเร็จก็สำเร็จได้ บ่แม่นครับผม เบิ่งหลายๆอาชีพเป็นตัวอย่าง ขนาดเป็นแล้วก็บ่สำเร็จก็มีนะครับ ตัวนี้แหละครับเป็นตัวชี้วัดความสำเร็จได้ คุณมีความรู้บ่ คุณมีความสามารถบ่ คุณมีความอดทนบ่ คุณมีความที่สิพัฒนาเจ้าของบ่ มันบ่แม่นว่าอยู่กับที่แล้วความพัฒนามันสิแล่นเข้ามาหา มันเป็นไปบ่ได้ครับผม เฮาต้องไปหาโอกาสและหาความรู้เอง นั่งอยู่บ้านซื่อๆมันบ่แล่นมาหา นอกจากว่าเจ้าสิเบิ่งอินเทอร์เน็ต ทุกมื้อนี้เห็นบ่ บ่ต้องออกไปไสเบิ่งอินเทอร์เน็ตได้ หาบ่ออกจากบ้าน สามารถเฮ็ดได้ครับของสิ่งนี้ ความรู้ ความรู้หาได้ ความรู้นี่มันบ่เลือกว่าเป็นคนจนหรือคนรวยนะครับผม บ่เป็นว่าสูงต่ำดำขาวนะครับผม คนสูงคนต่ำคนดำคนขาวนี่ สามารถหาความรู้ได้หมด คนบ่ครบ 32 ก็หาความรู้ได้ นี่แหละครับ คือสิ่งที่ดีของความรู้ ดังนั้น ความสำเร็จมันก็สิบ่อยู่กับคนที่บ่มีความรู้ บ่มีความสามารถ บ่มีความอดทนในเรื่องที่เจ้าของสิเฮ็ด ถ้าขาดตัวนี้ไป ความสำเร็จมันก็บ่เกิด โคกหนองนาก็คือกัน ดังนั้น มันบ่แม่นว่าไผสิสำเร็จเด้อครับ เฮ็ดโคกหนองนานี่ ต้องมีองค์ประกอบนี้นำ อันนี้คือความจริง ถ้ามาบอกว่า โอ้ย มันบ่สำเร็จหรอก เพราะนั่นเพราะนี่ บ่ต้องเฮ็ดครับผม เพราะว่าเฮ็ดหยังมันก็บ่สำเร็จอยู่แล้ว ถ้าจะเว้าอย่างแบบนี้ แล้วก็ถ้ารอหยังให้พร้อม มันบ่พร้อมดอกครับคนเฮา ยามใดสิพร้อม เจ้าตอบคำถามนี้ได้บ่ ในเมื่อเจ้าบ่ได้ลงมือเฮ็ด เจ้าบ่ได้ลงมือทำ นี่คือสิ่งที่ชี้ให้เห็นว่าคนสำเร็จเขาเฮ็ดมาแบบใด เขาสร้างเขาเฮ็ด เขาเจอปัญหามาแบบใด ระหว่างที่เขาสิสำเร็จนี่ เขาเจอปัญหาหยังแหน่ เคยมองบ่ ก่อนที่เขาสิสบายนี่ เขาลำบากมาก่อนบ่ เคยถามบ่ ข้อนี้ต้องเบิ่งให้ ต้องเล็งให้เห็นนะครับผม เล็งให้เห็นปัญหา ปัญหาที่เกิดขึ้น เหตุผลที่เกิดขึ้น มันจะเกิดความสำเร็จ สิ่งนี้ ถ้าไผเฮ็ด ถ้าบ่สำเร็จ ถ้ามีปัจจัยนี้แล้ว ถ้าบ่สำเร็จ เฮ็ดจั่งใด ต้องถามครับผม ถ้าอยากสำเร็จ คนบ่สำเร็จนี่ เฮ็ดจั่งใดก็ยังบ่สำเร็จอยู่นี่ เขาก็สิไปหาเหตุผล ว่าเป็นหยังเจ้าของขาดตกบกพร่องตรงไหน คือเฮ็ดคือเขาอยู่ มันเป็นหยังคือบ่สำเร็จ นี่ครับผม คนที่เขาสิสำเร็จ เขาคิดแบบนี้ ดังนั้นนะครับผม บ่แม่นว่าไผสิเฮ็ดแล้วมันสิสำเร็จหมดโคกหนองนานี่ มันความสำเร็จต้องบอกว่าความสำเร็จมันอยู่กับพื้นฐานแบบที่ผมเว้ามานี่ ปัจจัยสำคัญแบบนี้ บ่ว่าอาชีพใด บ่ว่าวัยใด บ่ว่าคนจนคนรวย เขาเฮ็ดแบบนี้หมดก่อนที่สิมาถึงความสำเร็จ เฮาบ่ได้ไปถามว่าเขาสำเร็จแล้วเขาเมื่อยขนาดใด บ่ได้ถามครับผม มองเห็นแต่ว่าเขาสำเร็จแล้วเขาสบาย นี่ครับผม คือสิ่งที่เป็นจริง สิ่งที่ต้องนำมาคิด เพื่อพัฒนาเจ้าของ แม่นอยู่ เหตุผลที่เจ้าบ่นที่เจ้าเว้า ที่เจ้าคิดไว้ ปัญหาที่เจ้าคิดไว้นี่ มันเป็นจริงส่วนหนึ่ง แต่ถามว่าเฮ็ดจั่งใดล่ะมันสิแก้ไขได้ หาเฮาอยากได้ในสิ่งที่เฮาอยากได้ นี่ครับผม ก็การแก้ปัญหาและลงมือทำ มันบ่แม่นแค่ว่าบ่นแล้ว เว้าแล้ว คิดไว้แล้ว แต่บ่ได้ลงมือทำ คือกันกับคนที่มีความรู้ มีความรู้เรียนมาหลาย บ่ได้เอาไปใช้ มันก็บ่ได้เกิดประโยชน์ครับผม มันบ่รู้เด้ว่ามันถูกมันผิด ว่ามันเฮ็ดได้บ่ได้แบบใด บ่รู้ครับผม รู้แค่วิชาการ รู้ว่ามันสิเจอหยัง พอลงมือเฮ็ดไปแล้ว มันสิคือวิชาการบ่ มันบ่คือนะครับ ภาควิชาการและภาคปฏิบัติ ภาควิชาการสามารถนำมาเป็นแนวทางได้นะครับผม แนวทางมันแบบนี้ มันมาแบบนี้นี่ เส้นตรงเส้นโค้งมันเป็นแบบนี้ แต่พอเฮ็ดอีหลีแล้ว มันต้องเจอครับผม ว่าความจริงน่ะมันบ่ได้เป็นดังเส้นตรงเส้นโค้งเสมอไป มันอาจสิมีสี่เหลี่ยมคางหมู สิมีสี่เหลี่ยมผืนผ้าเข้ามา อันนี้เทียบให้ฟัง แล้วเฮ็ดจั่งใดล่ะมันจั่งสิแก้ไขปัญหานี้ได้ นี่นะครับผม แต่ว่ามันก็สามารถประยุกต์และแอพพลายกันได้ คือการนำมาใช้ ระหว่างทฤษฎีและก็ปฏิบัติ สิ่งนี้สิเป็นการยืนยันว่าคนที่สำเร็จเท่านั้นถึงที่จะเหมาะกับความสำเร็จนะครับ อันนี้คือโตบ่งชี้ว่าไม่ใช่ทุกคน เป็นหยังคือมีคนรวย เป็นหยังคือมีคนจน เป็นหยังคือมีคนสำเร็จ เป็นหยังคือบ่มีคนสำเร็จ มันขึ้นอยู่กับที่ผมเว้านี่แหละครับผม มันเลือกคน มันเลือกว่าความสำเร็จมันสิไปอยู่กับไผ อ่ะ นี่เด้อครับเด้อ ก็คือสิ่งที่บอกว่านะครับผม ไม่ใช่ทุกคนที่สิสำเร็จนะครับ บ่ว่าสิเฮ็ดหยังนะครับ แม้กระทั่งโคกหนองนาเอง บ่มีนะครับผม บ่มีว่าไผ บ่แม่นว่าไผสิเฮ็ดได้ทุกคนนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆ นะครับ สำหรับ FC นะครับ ทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องของเคนตะนะครับผม สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ